สวัสดีค่ะน้องมาจากทีมงานชัยวัวชนแดนใต้นะคะวันนี้เราอยู่ที่สนามเชียงโคทุ่งสงซิตี้ที่จะทำการชนในวันที่สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดกันยายนนี้นะคะตัวที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี่คือโคข้าวงามอุดมทรัพย์หรือว่าท่านขุนนะคะชิงเงินรางวัลกันที่สี่แสนสองหมื่นบาทสวัสดีค่ะพี่บ้าวค่ะ
สวัสดีครับ
น้องมาจากทีมงานชัยวัวชนแดนใต้ค่ะไม่ทราบว่าพี่บ้าวชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่อบอยครับ
พี่บอยนะคะพี่บอยมาจากขายโคไหน
ขายโกเป็ดน้องไก่ครับ
ขายโคเป็ดน้องรังไก่นะคะน้องวัวตัวนี้ของพี่ชื่ออะไรอะคะ
ข้าวหามอุดมทรัพย์หรือว่าตันคุ้นครับ
โคข้าวงามอุดมทรัพย์หรือว่าท่านขุนนะคะท่านขุนอายุกี่ปีแล้วพี่
ประมาณเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีได้น้องเขาเป็นทายาทตัวในสาบไหมคะ
อ่าหรือว่าข้าวหามมีทุกวันครับ
โกลของข้าวงามมีสุวรรณนะคะน้องเขาปั้นฐานชนมาแล้วกี่ครั้งคะท่านขุน
อาครับ
ห้าครั้งล่าสุดชนะในมาปี
ล่าสุดเพเท่าทุ่งมาครับ
แพ้เสาธงรอบนี้มาให้แกมือไหมนะคะทางชนของเขาแบบไหนพี่
ครับ จุนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆนะคะ
ไม่แก้
วันชนนี้ชายเข้าเดิมหรือว่าเข้าต่อ
เข้าเดิมครับ
เข้าเดิมน้องเขานี่ใจดอนไหมคะท่านขุน
มันมีเวลาป่าเดินมีมั้งครับ
มีมังถ้าว่าหยิกเนื่อยๆนะคะ
ครับ
ติดโครอบนี้มาน้องเขา น้องเขาท่านนิดมีไส้ดอนไหม
ไม่โดนครับไม่โดน
ไม่ดอน อ่าน้องจำควานไหม
จำกวนครับ
จำควานถ้าว่าน้องคนน้องเข้าเขตได้ไหม
มันบางทีมันกรุบมั้ง
มีบางกลุ่มมั่งนะคะ พาเดินอยู่วันกิโลได้
ประมาณสี่ห้าโลครับ
เซฮาโลเริ่มบอเริ่มพ่อนยัง
เริ่มเบาเลยครับ
เริ่มแล้วติดโครอบนี้มาน้องเขาสดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้พี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยเลยพร้อมแก้มือ
ครับผม
แต่เขาเรียกชนต่อเช้าได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะคะอยากให้พี่ฟ้าถึง เอฟ ซี ผู้ติดตามของน้องก็สักนิดนึง
ควายสี่ติดตามข้าวมาหมูดมทรัพย์หรือว่าตันกุ้นด้วยครับมาเป็นกำลังใจกันเยอะๆครับผม
มาเป็น มาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะขอขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้าเยี่ยมของที่ได้ฝากสมาชิกกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะพี่
ครับผม ครับ